คุณเลือกที่จะเชื่อก่อนใช่ หรือคิดว่าใช่ก่อนเชื่อ เราอยากจะชวนให้คุณดูก่อนตัดสินใจ วิทยาตาสว่าง ซีซั่นสอง
เฮ้ย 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 เฮ้ยมันสาบเฮ้ยมันสาบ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 ไอ้เฟิร์นช่วยด้วยแม่งสาบ
อะไร อะไร อะไรอะไรแมงสาบอยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่า
เดี๋ยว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 นี่มันฉันนี่แมงสาบมันอยู่ตรงนี้
เอาแล้วมันจะอยู่ในนั้นเหรอ
ไม่ใช่เลยแกต้องฉีดมัน แต่ถ้าแกใช้แบบนี้เนี่ยระวังนะเว้ย
ทำไม
เพราะว่ามันมีสารเคมีตกค้าง มันเป็นอันตรายต่อคนและสัตว์
จัดแรงมาก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฉันเคยใช้ฆ่าแมลงสาบอ่ะ แล้วมันก็ไม่ตายด้วย
โอ้ยคุณพี่คะถ้าเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วเราจะกำจัดมันยังไงมันไม่อันตรายขนาดนั้นหรอก
ฉันว่าไปถามกูรูตาสว่างให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยดีกว่า
เอาไปเลยไปถามเลย
เออว่ามันสามารถกำจัดแมลงสาบได้จริงหรือเปล่า
ก็พวกยากำจัดแมลงพวกนี้ครับปกติเราก็คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยเพราะว่าเขาจะใส่พวกกลิ่นต่างๆไว้หอมๆให้เรารู้สึกใช้แล้วสบายใจนะครับแต่ความจริงมันก็เป็นสารพิษแล้วก็ใช้ในการกำจัดแมลงด้วยฉะนั้นจริงๆมันก็อันตรายได้เหมือนกันนะครับยาฆ่าแมลงมันก็จะมีกลุ่มตั้งแต่สารสมัยก่อนเรียกออร์กาโนฟอสเฟตนะครับอันนี้ก็มีความเป็นพิษสูงมากนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
ประสิทธิภาพดีมากแต่มันอาจจะตกค้างในธรรมชาติได้แล้วก็อันตรายได้บ้างเขาก็เปลี่ยนมานะครับเป็นกลุ่มที่เรียกคาร์บาเมต
อือฮึ
คาร์บาเมตนี่ก็ดีขึ้นนะครับเป็นพิษก็ต่ำลงนะครับแล้วก็อาจจะมีอันตรายต่อพวกเราน้อยลงย่อยสลายดีขึ้น
ครับ อืม
และปัจจุบันที่ใช้กันอยู่ตอนนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าไพรีทอยนะครับ
ไพริทอย
ไพรีทอยเนี่ยเป็นสารที่เหมือนกับสังเคราะห์ขึ้นมาจากธรรมชาติอีกทีหนึ่งฉันค่อนข้างใช้งานได้ดีมากนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมีวิธีการที่ใช้ในการกำจัดแมลงโดยที่ไม่ต้องใช้พึ่งพาพวกสารพิษพวกนี้ก็ได้ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วยครับเป็น
อืม ครับ
ค่ะ
เรื่องของการใช้น้ำกับสบู่กับแชมพูท่านเองเดี๋ยวเราไปลองสาธิตดูกันเลยครับจริงเราใช้แค่แชมพูธรรมดาเลยกับน้ำเนี่ยครับเอาแค่นี้มาผสมกันนะครับแล้วก็ใส่ในกระบอกฉีดพวกนี้แล้วก็ไปไล่ฉีดตัวแมลงมันเนี่ยครับนี่ถ้าเราฉีดเนี่ยต้องพยายามฉีดให้โดนก้นมันแมลงเนี่ยครับไม่ว่าเป็นแมงสาบหรือตั๊กแตนก็จะคล้ายๆกันว่ามันจะมีรูรูรูอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือรูหายใจมันนะครับเวลามันหายใจไม่ได้หายใจทางจมูกนะครับมันหายใจทางรูพวกนี้นะครับก็จะเห็นว่าเวลามันหายใจเข้าไปแล้วเนี่ยครับนี่นะครับมันก็จะเข้ามาทำท่อพวกนี้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราเตรียมน้ำเอาไว้นะครับน้ำเนี่ยเป็นสารลดแรงตึงผิวที่มีแชมพูเนี่ยนะครับฉะนั้นน้ำจะเข้าไปในตัวมันเลยแล้วมันก็เหมือนกับจมน้ำตายไปเลยครับแค่นี้เวลาเจอแมงสาบก็ไปไล่ฉีดได้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้เพื่อให้เห็นว่าจะๆเลยว่ามันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าแล้วลองเปรียบเทียบกับยาฆ่าแมลงที่เขาใช้อยู่เนี่ยครับว่าอันไหนได้ผลดีกว่ากันเดี๋ยวเราเอาแมงสาบจริงๆมาลองเล่นกันดูเลย
อ้าวฉีดพี่ฟินเลย
อ่าไม่ใช่ครับแมงสาบจริงๆครับ
ได้เลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะให้เฟิร์นแล้วกันนะครับช่วยเอาแมงสาบใส่ขวดโหลให้หน่อยนะครับเอาแล้ว
ฮะ หนู
เลยเขย่าแรงๆเลยเฟิร์น
นะครับ
มาแล้วออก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 แล้ว
อ้า โอ้ย อุ้ย ออกสิ
โอเคครับออกแล้วครับ
ครับทีนี้เราก็ได้แมงสาบสองตัวนะครับทีนี้จะจะให้เฟิร์นนะครับเป็นคนฉีดยาฆ่าแมลงนะครับเฟิร์นควรใส่หน้ากากด้วยนะครับจะได้ป้องกันว่ากลิ่นมันออกมานะครับ
อ่ะ โอเคค่
อ่าส่วนของ
อืม
ะ
คุณฟรีดนะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำแชมพูที่เราเตรียมไว้นะครับอย่าลืมว่าฉีดให้โดนพยายามโดนก้นมันด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่ะหนึ่งสองสามเอาเลยครับ อ่ะพอครับพอฮะ นะ เราก็จะเห็นลักษณะการตายที่ต่างกันนะครับอันนี้มันก็ทรมานของมันนะครับแต่เนี่ยก็จะ
เฮ้ยตัวดี
อืม
เหมือนเหมือนจมน้ำตายเลยฮะตัวที่โดนน้ำแชมพูนะครับน่าน่าน่าจะตายแล้วล่ะถ้าดูนะครับ
โอ้ใช่ค่ะ
แต่ถ้าตัวที่โดนไอ้ตัวยาเนี่ยครับมันก็ยังไม่ตายเท่าไหร่นะครับเนี่ยฮะลองดูมันยังมีชีวิตอยู่เลยครับ
โหแต่ตัวนี้
นะฮะ แต่ตัวนั้นไปแล้วครับนี่คือตายจริงๆเลยครับจะเห็นว่าหงิกงอเลยเพราะมันหายใจไม่ได้นะครับทีนี้จริงๆแล้วเราทำเรื่องแมงสาบเสร็จแล้วเนี่ยยังมีการทดลองสนุกๆอีกนะอีกอันหนึ่งนะครับเป็นเราทำเรื่องเกี่ยวกับมอดฮะ
ตัวนั้นนิ่งแล้วค่ะอาจารย์
ว้าว
มอด
อ่าไปดูซิว่าเราสามารถจะกำจัดมอดได้ง่ายๆแบบปลอดภัยเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ขอกำจัดบางตัวก่อนได้ไหมเพราะว่าทูดี้มันตาย
เออ
หนูสู้นะ
แกต้องตายแน่แน่เลยวันนี้วันนี้แมงสาบนะมันตายแกต้องโดดนี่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 
ตอนที่แล้วกูรูตาสว่างแนะนำให้สองพี่น้องฟรีดเฟิร์นเข้าใจถึงอันตรายของสารเคมีตกค้างของการฉีดยาฆ่าแมลง พร้อมสาธิตการกำจัดแมลงที่ขึ้นชื่อว่าดื้อต่อยาฆ่าแมลงอย่างแมลงสาบด้วยวิธีที่ปลอดภัย โดยใช้น้ำผสมแชมพู ว่าสามารถกำจัดแมลงสาบได้เป็นอย่างดี และวันนี้จะมาตาสว่างกันต่อกับการกำจัดมอดอย่างปลอดภัยค่ะ
โอ้โห
โอ้
อ่าครับ
นี่ตัวอะไรครับอาจารย์
อ่าครับที่เราคุยกันไว้เมื่อตอนที่แล้วนะครับว่าเราจะมากำจัดมอดกันนะครับเนี่ย
ยุบยิบยุบยิบไปหมดเลย
โอ้ย
คือมอดที่ว่าครับ
นี่มอดเหรออาจารย์
ครับจะเห็นว่ามอดเนี่ยก็จริงๆก็เป็นพวกด้วงครับถ้ามองใกล้ๆจะเห็นมันเป็นด้วงนะครับแต่ทีนี้บางทีเนี่ยเวลาเราซื้อข้าวมาที่ยิ่งเป็นข้าวที่แบบเพื่อสุขภาพเป็นข้าวออร์แกนิกหรือว่าข้าวที่แบบซื้อจากชาวบ้านมาเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มาไว้ที่บ้านเนี่ยแล้วเราไม่ได้แช่ตู้เย็นจะเห็นว่าบางทีมอดอย่างเงี้ยออกมาเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่ามอดมันตามมากินข้าวแต่ความจริงแล้วคือว่ามอดเนี่ยมันวางไข่ไว้ในข้าวตั้งแต่แรกครับฉะนั้นจริงๆเราควรจะเก็บในตู้เย็นแช่ไว้พอเก็บไว้ตู้เย็นเนี่ยครับตัวไข่มอดเนี่ยมันจะฟักออกมาไม่ได้หลายคนหาวิธีการกำจัดมอด
อืม
ครับ
บอกว่าเอาพริกแห้งใส่ลงไปนะครับเอาใบมะกรูดใส่ลงไปหรือแม้กระทั่งใส่ช้อนสแตนเลสใส่ลงไปนะครับแล้วแล้วบอกว่าเนี่ยมันจะไล่มอดได้นะครับซึ่งวิธีพวกนี้มันฟังดูแปลกๆมันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เราลองทดลองกันดูดีกว่านะครับว่าใช้วิธีไหนได้บ้างอย่างผมวิธีการง่ายๆอย่างหนึ่งคือใช้เตาไมโครเวฟเนี่ย
อืม อืม
เตาไมโครเวฟ
ครับ
ไมโครเวฟ
อ่าครับเดี๋ยวลองทดลองสาธิตกันดูว่าระหว่างไมโครเวฟกับที่เราคุยกันเมื่อกี้พวกช้อนสแตนเลสเนี่ยวิธีไหนจะดีกว่ากันนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาลองสาธิตกันเลยนะครับเราก็มีของสามอย่างมาให้ลองดูมีกล่องมอดอยู่นี้นะครับเรามีพริกแห้งเรามีใบมะกรูดแล้วก็มีช้อนสแตนเลสนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูว่าแต่ละอันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับดูซิว่ามันแตกคือหนีเลยไหมหรือว่ามันก็ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตามของของเรานะครับ
ครับ
ของผมก็เริ่มเห็นว่ามันก็มาปีนช้อนเล่นอยู่นะฮะ <laughs> ครับก็สนุกสนานนะไม่ได้หนีช้อนไปนะครับคือถ้าเราคิดว่ามันต้องกลัวอย่างที่เราว่ากันใช่ไหมครับมันก็จะต้องวิ่งหนีไปเลย
ครับ
มันน่าจะแบบขึ้นมาบรูอย่างเงี้ยอาจารย์
นะครับอ่าอย่างบอกว่ามันมีเรื่องของกลิ่นแล้วก็มันก็ต้องหนีสารในนี้มันก็ไม่ได้หนีมันก็ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่ครับ
ใช่
ครับ
งั้นทางเดียวที่ทำได้คืออย่างที่บอกคือว่าหนึ่งนอกจากเราจะเก็บข้าวให้ดีๆในตู้เย็นแล้วนะครับสองคือถ้าเกิดมอดขึ้นข้าวแล้วกำจัดมันทิ้งดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูเลยนะครับจะลองว่าถ้าเกิดใช้เตาไมโครเวฟนะครับกำจัดมอดได้หรือเปล่านะครับก็เป็นวิธีการกำจัดมอดในข้าวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็คือเอาข้าวใส่ถุงพลาสติกเนี่ยครับนะครับแล้วก็ใช้ไมโครเวฟเนี่ยครับกำจัดเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาเข้าเลยครับฮะตรงๆเลยครับก็ประมาณสักสามนาทีแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวมอดเองมันก็จะเคลื่อนที่หนีไปไม่ได้มากเท่าไหร่ครับและความร้อนที่เกิดขึ้นในเตาไมโครเวฟเนี่ยก็จะช่วยฆ่ามอดได้ครับ
ห้าสี่สามสองหมดเวลาเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับอาจารย์ครับ
อื
อ
ยืตาย
อ่
ม
ไม่ตายตายไม่ตาย
า โอเค
โอ้โหนี่แหละครับที่มาของคำว่า มอดมวย
มวยมอดครับก็จะเห็นว่าตายเกลี้ยงหมดเลยครับทีนี้ฮะที่เราจะไปใช้ก็คือว่าเราก็ซาวเหมือนกับซาวข้าวธรรมดานะครับ
อ๋
ค่ะ
อ่าครับ
อ
นี่
ใส่ไปนะฮะ
อืม
ก็จะเห็นว่าตัวมอดก็จะที่ตายก็จะลอยขึ้นมาฮะเราก็สามารถตักทิ้งได้ก็ซาวข้าวแล้วก็ตักทิ้งใช้ได้ครับแค่นี้ง่ายๆครับไม่ต้องไปใช้วิธีการแปลกๆที่ว่าใช้แค่ไมโครเวฟเนี่ยครับแล้วก็กำจัดมอดในข้าวได้ครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมคะว่าสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่ต้องพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งที่ใช่นั่นคืออะไรก่อนที่จะเชื่อสิ่งนั้นค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วครับสติมาปัญญาเกิดถ้าไม่อยากสติเตลิดต้องเปิดดูรายการวิทยาตาสว่า
วิทยาตาสว่าง
งโอ้โหอีปวกกินเลยนี่
อุ๊ย ว่าหนูปวกเฉยเลย
ลองดูเลยโอ้โ
มอดมอด
หนูนางพญาปวกไม่ใช่
ห
มอด
เอาเห
ปลวก
มอด
รอโอ้
<laughs> ไม่ปวด
อืม ระดับหนูนี่นางพญาแล้วพี่ฟีด
เยี่ยม